ดีใจเลยว่างั้น สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอตัวเป็นๆผมเลยใช่ไหมมาเจอผมในป่า
มาเจออยู่ในป่าดีใจมากเป็นเป็นบุญ <laughs> เหมือนเหมือนเป็นบุญเจอกันมากเลยนี่
ผูกเปนอนเฝ้าเห็ดครับเดี๋ยวให้ดูดอกเจอแล้วผู้โชคดีผมเก็บเลยครับเก็บเลย ผู้โชคดียายแอดมินนอนรออยู่ครับตอนนี้อ่ะคุณยายเอาเลยครับจ้าญาติพี่น้องใครกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้เด้อครับผม
ไลค์กดแชร์ให้เจเลด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับ ดีใจเลยว่างั้น สวัสดีครับสวัสดีครับเจอตัวเป็นๆผมเลยใช่ไหม จ้า จ้าเจอทะเลตัวเป็นๆเลย
กำลังนั่งแคะแล้วมองมานี่เหมือนหน้าเฉลมากเลย
ครับผม
ถ่ายไหมครับ
สวัสดีครับ
ได้ไรไหม
โอ้ได้หลายด้วย
ครับผม
จะดอกงามๆ
แกแกไม่แคะ
เพราะผมจะเดินหาแต่เก็บบานๆครับผมจะไม่เขี่ย
แก แกบอกแกเจอแล้วแกให้เขาเก็บเต็มตะกร้าเลยได้ทางนู้นอะ
ผมได้แต่
จ้า
เท่าๆแล้ว
จ้า
เอาวางวางว่าทางยูทูบ
ผมจะไม่เขี่ย จ้า
นี่ตัวเป็นๆ
เจอตัวเป็นๆดีใจเลยแกดีใจแล้วเจอตัวเจอผมเป็นๆเลยเจอในป่านี่
ใช่พี่น้อยถ่ายรูปพี่น้อยนั่งแคะอยู่แกว่าเอ้าเหมือนหน้าเจเลเลยใช่
เจอตัวเป็นๆอย่างนั้น
แกคือเอาแต่ดอกงามๆลงก็นี่เด็
อ่ะ
นี่เดดอกงามๆจริง
ถามเขาดิเมื่อกี้เขาก็อยู่ก็ผมผมก็ถ่ายแต่ดอกงามๆเอา
เมื่อกี้ เมื่อกี้น่ะแกเจอแกแกให้เขาไป
นี่มาดูของของของนาน
เออ
นี่
น่าจะเล่นเลย
ผมก็เพิ่งลงเมื่อเช้าเมื่อกี้เนี่ย
นี่นั่งแค่เห็ดแล้วก็เลยเจอแกไง
อืม
เห็ดก่อตูมอยู่ตรงนั้นเลยทางขึ้น
เห็นไหม
เนี่ย
มีแต่เห็ดปวกเหลือง
เนี่ย ครับ
แกบอกว่ามันออกทางไหนนะทางปีกซ้ายก็ไม่รู้จัก
เห็นไหม นี่เห็นไหม
โอ้ดีดอกงาม
เจอหมู่เดียวทางขึ้นน่ะ
ดีใจเลยครับเจอจะเลว่างั้นเจอผมในป่าเนาะ ไม่ค่อยเจอผมในป่านะครับ
เจอแกกำลังนั่งถ่ายรูป
มาเจอมาเจอในป่า
ใช่เจอในป่าด้วยปกติไม่ค่อยเจอผมกันในป่าเลย
ติดตามเพจของเจเลไงก็เลยมา
ครับ
จ้ะ
หากัน
ครับผม
อยู่ตรงไอ้เจอนะเจเลด้วยเนี่ยอยู่ตรงไอ้เนี่ยอยู่ตรงบอลกาว่า
เจอผมที่ไหน ดีใจดีใจ
ดีใจดีใจนี่ไงกำลังกำลังทางขึ้นนี่กำลังแกกำลังลงถ่ายรูปพี่น้อยลงเฟซอยู่นี่
ดีใจ อืม ดีใจนี่ มาเจอผมเนี่ยมาเจอผมในป่า
ไม่ได้ยิน มาเจออยู่ในป่าดีใจมากเป็นเป็นบุญ <laughs> เหมือนเหมือนเป็นบุญเจอกันมากเลยนี่นั่งนั่งถ่ายนั่งถ่ายรูปอยู่มาดิขึ้นมาดิ
เดินไปหาก็ได้เดี๋ยวผมเดินไปหาก็ได้
ขึ้น บอลจุ่มจำได้ไหมที่เราขึ้นมาเลยนะแล้วจุ่มแยกไปทางทางขวาแล้วพี่น้อยอยู่ตรงซ้ายอ่ะ
ครับวันนี้มาเจอกับ เจนุก๋วยเตี๋ยวซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับมาเจอที่ไหนเนาะวันนี้เรามาเจอกันที่ ซับม่วงเนาะ
เขา ค่ะ
จ้ะเขาเขาซับม่วงครับโซนบนนะครับนี่
ค่ะ
ดูของเจนุครับดูของเจนุ
นี่ค่ะ
นี่ เนี่ยนี่แหละของเจนุดูเต็มตะกร้าเลยนี่ของเจนุ ครับผมนี่ของเจนุ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
อ่าครับผมวันนี้มาเจอผมที่ไหนครับนี่ ที่ซับม่วงเนาะจ้ะตอนนี้มาเจอผมที่ซับม่วงนะครับนี่ ยืนยันยืนยันมาเจอกันที่ซับม่วงครับ นี่หลายคนหลายท่านแล้วหลายกลุ่มแล้วมาเจอผมวันนี้ ครับผมขอบคุณนะครับ นี่เห็ด นี่เห็ด อี คอนเทนต์นี้ผูกเปนอนเฝ้าเห็ดครับเดี๋ยวให้ดูดอกเห็ดเด้อพี่น้อง ไปดูดอกเห็ดนี่เห็นไหม นี่เห็นดอกเห็ดไหมครับ นั่นไงดอกเห็ดสวยใช่ไหมล่ะ นี่อีกเห็นไหม นี่แล้วก็ตรงนู้นอีกเดี๋ยว ขอข้ามเปก่อนเด้อ นอนเฝ้าเห็ดกันเลยเรา เห็นไหมเหลืองๆนั่นอีกดอกนึง ตรงนู้นอีกเห็นไหม โน่ อีก นั่น แล้วก็นั่น ไม่รู้ว่าใครจะมาเจอผมนะครับ ใครมาเจอผมก็โชคดีไปก็ได้เก็บครับผม โอเคนะครับ เจอแล้วผู้โชคดีผมเก็บเลยครับเก็บเลย ผู้โชคดีผมอุตส่าห์นอนเฝ้าไว้ให้ผูกเป
ภาษานอนเฝ้า
ได้ผมอุตส่าห์ผูกเปนอนเฝ้าไว้ให้ผู้โชคดีผมมาแล้ว
น่าน่าจะเรียกเฝ้าเฮ็ดไปให้นะ
เออ เดินมาจะวนมาเจอผมมันอีกจนได้เนาะ
เจออีกเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ผมก็พอพูดจากนั้นไปก็เจอไอ้นั่น
นี่เอง
เอฟ ซี นั่นน่าจะเรียกเต็มเลย
ครับ
ก็ว่าโอ้ตรงอยู่ตรงไหนตรงไหนก็จะตามมาหา
จ้า อืมดีได้เห็ดผมนอนเฝ้าไว้ให้แล้วหลายดอกอยู่เนาะ นี่
เฮ็ดเหลือง
เห็ดเหลืองกำลังออกใหม่ ผมมานอนเฝ้าไว้ให้แล้ว <laughs> เนี่ยทางนี้ครับเก็บเลย รถผมก็จอดอยู่นี่ไงผมก็เลยเออผูกเปไว้นี่เลย ครับ อืมเจอผมเลย ลงไปแล้วเด้อันนั้นผมลงให้แล้วเด้ทั้งรูปทั้งไอ้เนี่ยครับ
ลงให้แล้ว
ผมลงไปแล้วผมลงไปแล้ว นอนระหว่างนอนนอนเฝ้าก็เลยลงให้เลย
เราจะเล่นลงให้แล้ว
อืมลงไปแล้วเด้ ลงไปแล้วนอนเฝ้าไว้ให้ด้วยเนี่ยแกมาปุ๊บแกก็ได้เลยเนี่ย อ่า ครับผม
ครับ ได้ตั้งหลายดอก
ครับ
หาแค่แถวนี้เหรอครับ แถววัง
นี่ครับเห็ดแอดมินวันนี้ยกให้คุณยายมาจาก
สองกีค่ะ
หนองกีครับผมนี่คุณยายแอดมินนอนรออยู่ครับตอนนี้อ่ะคุณยายเอาเลยครับเก็บเลย
ขอบคุณค่ะ
จ้ะถ่ายไปเลยถ่ายเอาไปเลย นะเห็ดหน้าแหล่สวยๆเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ยล่ะขี่มอเตอร์ไซค์ได้ลงไปมัน มีแต่เฮ็ดนาแลสวย
จ้ะอยู่ออกอยู่บนโคกตรงนี้แหละครับแบ่งกันก็ได้นะคุณยายคุณยายหมวกแดงไอ้คุณยายคุมผ้าสีแดงเริ่มไปนี่แล้วนี่มองแล้วมองแล้วอยากได้แล้วเนาะ
ๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวแบ่ง
จ้ะจ้ะเอาแบ่งกันแบ่งกันครับเดี๋ยวแอดมินขอขยับหน่อย
ก็ใครด้วย
จ้ะมีเห็ดตะไคร้ครับสามสี่ดอกอยู่
พวกนี้
มีเห็ดตะไคร้ด้วยมีจ้ะแถวแถวนี้มีจ้ะเขาคนรู้จุดเห็ดตะไคร้ออก มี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 
เอามา
มาจากหนองกี่เลยใช่ไหมครับ
ช่วยกันแบ่งแบ่งกันเรามาด้วยกันไง
อืมแบ่งกันแบ่งกัน
อ่ะ
แบ่งกัน
มาเอาเอาเอาด้วยกันเถอะ
แบ่งกันเนาะ
ช่วย
เรามาแบ่งกันดีกว่า
อืมแบ่งกันแบ่งกัน
เราแบ่งแบ่ง
ของเมื่อกี้นี้ชุดหนึ่งผมให้ไปแล้วเด้
เอา
นะ
เก็บใส่กระต้าหลายเนี่ยนี่หลายที่ยืนเบิ้ง
จ้ะ
โอ้ดี
นี่
ญาติพี่น้องใครกดไลค์กดแชร์เด้อดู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 คุณยายจ๋าญาติพี่น้องใครกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้เด้
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เจเลด้วยนะคะ
อครับผม ครับผมขอบคุณนะครับมันหมานครับผมอ่ะแบ่งแบ่งกันครับ
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะ
อืม
ที่หนูบอกว่าเดี๋ยวเบิ้งก่อนว่าเพิ่น
ตัวจริงเสียงจริงเลยใช่ไหม
จ้ะ
อืมตัว
ยังไม่เคยเห็นผมใช่ไหมเคย
แมน
ยัง
เคย
บ่เคยเคยเห็นแต่ในยูทูบ
ไม่เคยแต่ดูบ่อยไง
จ้ะแล้วทีนี้ได้เจอกันตัวจริงแล้ว
ใช่
เหมือนไหมเหมือนเหมือนเหมือนกันในนี่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนกันมากเลย
เหมือนค่ะ
เอา เอาแบ่งกันแบ่งกันเอา
จ้ะแบ่งกันไปแบ่งกันไปครับแบ่งกันไป
อ่าแบ่งแบ่งกันเอาเจ็บมาเจ็บคนนู้นมาเจ็บสิ
จ้ะ
ไม่ได้ข่อยเก็บใส่กระตาให้เนาะ
จ้ะแบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
เอาก็เก็บเอาเองที่เรามาเจอสามคนพร้อมๆกันเราก็
อืม เห็ดตะไคร้จะอยู่โซนบนบนขวามือนู่นนะครับเห็ดตะไคร้นะ ถ้าคนรู้จักป่ารู้จักที่ไงเพราะเห็ดตะไคร้เห็ดไอ้นี่มันจะออกเป็นที่ไงไหมมันจะไม่ออกทั่วๆไปเนาะ อืม มันจะไม่ออกทั่วๆไปพวกเนี้ย
สวย
จ้ะ
นี่ได้เห็ดแล้วนี่นี่ได้เห็ดแล้ว
จ้ะ มันหมานะครับวันนี้เด้อมันหมาทุกผู้ทุกคนเด้อ
เดี๋ยวจะเข้าไปดู
ถ้าเข้าแต่เช้าหน่อยก็นั่นแหละครับมีแต่พี่เกลือกินเยอะ
อืม
จ้ะ เพราะว่าเห็ดเช้าไอ้เห็ดตอนกลางคืนเนี่ยเห็ดกลางคืนพี่กือจะกินไง
นี่ล่ะ นี่ล่ะมาบอกเบิ่งแหน่มันเก็บเห็ดบ่มื้อนี้
อ๋อก็ก็จำได้อยู่เด้ว่า
รู้แล้วใช่ไหมทีเนี้ยสมมติมันจะมาเจอผมมันจะมาคนเดียวได้ผมผมไม่ไปผมไม่มีทีมงานกับเขาเนี่ย
จำได้ ก็ว่าจะเลยนำทาง
จ้ะ
ได้เห็ดละโงกตั้งเยอะ
จ้ะ
ตอนนั้น
จ้ะ
แต่ว่าไม่ได้มา
จ้ะ ครับผม ไหลๆกันมาเรื่อยๆครับ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยเด้อ
จ้า
พี่น้องเจ้าเห็นนี่อย่างบ่ เพียเดินเหยียบมันเพียนี่อีกดอกหนึ่ง เพียเพียเพีย เพีย นี่ครับเนี่ย เนี่ยดูแล้วนี่อีกนี่อีกนี่อีก นี่อีกนี่อีกเนี่ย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  แล้วก็นู่นอีกกำลังน่ารักออกตะมุตะมิเลยเนี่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 ย เอ้ย อ่ะโอเคขออนุญาต เก็บกันเด้อ วันที่สิบแปดเดือนเก้าครับผมปับเฮาให้เย้าเป็นกองเลยเหยียบมันเนี่ย นะ อืด ไหลไปเป็นทางเลยพี่น้องดูวันที่สิบแปดเดือนเก้านะครับ ไหลไปเป็นทางครับนี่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 ไหลไปอีก นี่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 ไหลไปอีกไหลไปอีกโอ้ยสะอ่อนป่ะพี่น้องดูเถอะ อ่าโอเคชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โหสะอ่อนคักสะอ่อนคัก เนี่ยสะอ่อนคักเด้อ อันนี้เหยียบมันเละ <laughs> ฝนก็กำลังตกด้วยเก็บก่อนเลยเรา ทางโน้นอีกหมู่นึงอันนี้เหยียบมันเด้อ อืมฝนตกแล้วอืมเห็ดเกาะอืมหน้าอ่อนหน้าแหละ หลายดอกครับหลายดอก เฮ้ยเก็บกองไว้ก่อน ก็ฝนตกแล้วเนี่ย เอ้ยฝนตกแล้ว เอ้ยตรงนี้ ดอกอ่อนๆเราเอาไว้ก่อนเนาะดอกเล็กๆเอาไว้ก่อนจ้ะดอกจิ๋วๆปิดไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ โอเค นี่นะครับ เอ้ยเห็ดหน้าอ่อนหน้าแหล่เด้อ ดอกสวยๆเลยดูสิ โอเคนะครับผม ถ้าจะออกสวยได้ขนาดนี้มาเอาใจเราไปเลยดีกว่าเนาะ อียะ นี่ ก็นี่ แล้วก็นี่ ตรงนี้อ้อยหัวหลุด หลุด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 ตรงนี้อีก เนี่ยออกได้ขนาดนี้ก็เอาใจผมไปเลย เนี่ยอ่ะเอาแยกตัดขาก่อนเด้อพี่น้องเลย ดูกันยาวๆเปิดกันยาวๆนะครับผม เนี่ยดูสิเห็ดอะไร นี่เปิดกันยาวๆไป เนี่ยไอ้ยา ดูสิ ดูไปอีก ก็ไปดูทางนู้นอีก นี่ ดูสิเห็ดอะไร เฮ้ย เป็นแถวไปเลย เฮีย อียา เก็บกันเลยเก็บกันเลย โอ้ขาดขาดเปื่อยแล้ว เฮ้ยจิบป่า เฮ้ยป่า เฮ้ยป่า นี่ตรงนี้กองเดียวเลย สะออนบลา
ใช่ปะ
จ้า
เดินข้างล่างไม่มีเลยเดินมาแต่ข้างล่าง
จ้า นี่ก่อแดงเยอะเลย
จ้ะใช่
จ้ะ
มันกำลังออก
จ้ะ นี่เจ้าของครับผมขอบคุณนะครับ